ประตูมิติแห่งปัจจุบันขณะ พวกเรารู้สึกประหลาดใจกับวิธีการอันหลากหลายและมากมายวุ่นวายของมนุษย์โลกในการใช้เวลา พลังงานและการจดจ่อของตัวเองไปกับสิ่งต่างๆเหลือเกิน ในโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพอันนี้ เป้าหมายของชีวิตก็คือการเข้าใจ การจัดการ และการเปลี่ยนรูปแบบพลังงานที่หนาแน่นทึบตัน และมีข้อจำกัดเหล่านี้ไปเสีย เพื่อนำเอาจิตสำนึกและความตระหนักรู้อันบริสุทธิ์ที่สุดเข้าไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างแทน มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะประกอบกิจธุระและกิจกรรมต่างๆของตัวเองไป โดยไม่ได้ใส่ความคิดและจิตใจของตัวเองลงไปในกิจกรรมนั้นๆด้วยเลย เพราะว่าพวกเขาจะมัวแต่คิดถึงเรื่องอื่นๆอยู่ จิตใจของพวกเขาจะมัวแต่ท่องเที่ยวไปในอดีตหรือในอนาคตอยู่ ดังนั้นจึงมีน้อยครั้งมากๆที่พวกเขาจะสามารถอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างเต็มที่จริงๆ ซึ่งเรื่องนี้เป็นความจริงอย่างยิ่งโดยเฉพาะกับ กิจธุระทางโลกของมนุษย์ มันจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันแล้ววันเล่าอยู่อย่างนั้น จนกลายไปเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของมนุษย์โลกไป และมนุษย์โลกก็ไม่สามารถตระหนักรู้ หรือมีสติรู้ได้เลยว่า มีพลังงานอะไรหรือมีสิ่งใดที่แตกต่างออกไปจากเดิมบ้าง ในโครงข่ายพลังงาน หรือในสนามพลังงานของดาวเคราะห์โลก และเพราะว่าการที่ไม่ตั้งอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่นี้เอง มนุษย์โลกจึงไม่ได้นำเอาจิตสำนึก ความตระหนักรู้แห่งแสงสว่างของตัวเอง เข้าไปใส่ในชั่วขณะนั้นๆด้วย มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะตกอยู่ภายใต้อำนาจของความคิดและจิตใจของตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงยินยอมให้จิตใจของตัวเองเป็นผู้ครอบงำได้อย่างอิสระไปตลอดทั้งวัน และพวกเขาก็ยินยอมให้จิตใจของตัวเองเป็นผู้กำหนดการไหลเวียนของพลังงานที่ไหลเข้ามาในร่างกายเนื้อของตัวเองได้อีกด้วย พวกเขาใช้สอยพลังงานแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกมอบมาให้ในทุกๆลมหายใจของพวกเขาเองอย่างสุรุ่ยสุร่าย โดยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนั้นมีพลังอำนาจที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงกิจกรรมใดๆก็ได้ที่พวกเขาไปเกี่ยวข้องสัมผัสด้วย พวกเขาจะรีบทำงานหนึ่งให้เสร็จๆไป เพื่อที่จะได้ไปทำงานอื่นๆต่ออีก เสมือนว่าเป็นหน้าที่และก็จะทำไปโดยปราศจากความรู้สึก หรือการใส่ใจใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นตอนนี้มันจึงถึงเวลาแล้วที่จะต้องหันมาพัฒนาความตระหนักรู้อย่างจริงจังในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าพวกคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม เพราะว่ามันจะไปส่งผลกระทบต่อแมทริกซ์ของจักรวาลทั้งจักรวาลเลยทีเดียว พวกเราขอย้ำนะว่าไม่ว่าพวกคุณจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม มันก็จะไปส่งผลกระทบต่อแมทริกซ์ของจักรวาลทั้งจักรวาลด้วยเสมอ กิจธุระประจำวันทางโลกของพวกคุณ เช่น การนำขยะไปทิ้งนั้น ก็สามารถที่จะกลายไปเป็นชั่วขณะแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับตัวพวกคุณเอง และสำหรับโครงข่ายพลังงานของโลกได้ด้วย ถ้าพวกคุณนำเอาความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ในกิจกรรมนั้นๆด้วยอย่างเต็มที่ เพราะว่าพวกคุณสามารถที่จะเอิบอาบขยะเหล่านั้นด้วยแสงสว่างของตัวเองได้ ในแบบที่จะทำให้ไม่ว่าพวกมันจะไปที่ไหนต่อก็ตาม พวกมันก็จะไปยกระดับพลังงานของทุกสิ่งทุกอย่าง และของทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวมัน หรือที่มาแตะต้องสัมผัสมันให้สูงขึ้นตามไปด้วยได้ เพราะฉะนั้นแล้วจงก้าวเข้าไปในความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์อันนั้น ซึ่งเป็นที่ที่พวกคุณมีพลังอำนาจ ที่จะยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนที่ต่ำๆ ซึ่งเป็นพิษเป็นภัยทั้งหลายให้สูงขึ้นมาได้ตลอดเวลา ด้วยคลื่นความสั่นสะเทือนแห่งการเปลี่ยนรูปแบบของเอกภพ จงฝึกฝนการนำเอาแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์ที่น่าทึ่งอันนี้เข้าไปใส่ในทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณกระทำ ซึ่งยิ่งพวกคุณนำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปไว้ในปัจจุบันขณะมากเท่าไหร่ และดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ของหัวใจของตัวเองมากเท่าไหร่ โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณก็จะยิ่งยกระดับขึ้น และเปลี่ยนรูปแบบไปรวดเร็วมากเท่านั้นด้วย ส่วนการไปติดอยู่ในอดีตและการไปพะวงถึงอนาคตนั้น ก็รั้งแต่จะขัดขวางพวกคุณเอาไว้ ไม่ให้เริงระบำอยู่ในปัจจุบันขณะได้เท่านั้นเอง ปัจจุบันขณะคือที่ที่พลังอำนาจของพวกคุณสถิตอยู่ ปัจจุบันขณะคือที่ที่ความสมดุลอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ ปัจจุบันขณะคือที่ที่ประตูมิติแห่งการเปลี่ยนรูปแบบอันสะอาดและบริสุทธิ์สถิตอยู่ นี่คือกุญแจของพวกคุณในทุกๆกิจกรรมทุกๆโปรเจกต์และทุกๆกิจธุระทางโลกของพวกคุณจงนำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ในชั่วขณะนั้นๆด้วยอย่างเต็มที่ จงยินยอมให้ผัสสะทั้งหมดของพวกคุณเข้ามามีส่วนร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นได้กลิ่นหรือการรับรู้การสัมผัสก็ตาม และเมื่อใดที่พวกคุณเริงระบำอยู่ในปัจจุบันขณะได้ในชั่วขณะแล้วมันก็จะมีสักชั่วขณะหนึ่งแหละที่พวกคุณก็จะได้ประจักษ์ว่าการอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่นั้นมันมีคุณสมบัติเป็นแบบโปร่งแสง มันมีเวทมนต์หรือพลังลี้ลับอยู่อย่างหนึ่งที่มีพร้อมอยู่แล้วให้มนุษย์แห่งดวงดาวทุกๆคนนำไปใช้งาน แต่มนุษย์ผู้นั้นจะต้องเรียนรู้ที่จะขี่คลื่นพลังงานที่เป็นผู้ที่กำลังสร้างทุกๆชั่วขณะแห่งปัจจุบันขณะทั้งหมดนี้ขึ้นมาอยู่ซะก่อน เพราะว่ามันต้องอาศัยทักษะความชำนาญด้วยมันเป็นเกมอย่างหนึ่งและมันก็เป็นคำเชื้อเชิญด้วย จงเริ่มฝึกฝนเสียตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในขณะที่พวกคุณทำกิจธุระประจำวันทางโลกของตัวเองไปตามปกติจงนำเอาพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเข้าไปใส่ไว้ในชั่วขณะนั้นๆด้วยจงฝึกฝนการกลับไปตระหนักรู้ถึงตัวตนของตัวเองอย่างเต็มที่จงฝึกฝนการก้าวออกมาจากความคิดที่เคยชินของตัวเองที่มันคอยบงการกิจกรรมต่างๆของพวกคุณอยู่โดยไม่รู้ตัว จงฝึกฝนการอยู่ในปัจจุบันขณะให้ได้อย่างเต็มที่ซึ่งจุดเริ่มต้นที่ดีในการฝึกก็คือณจุดศูนย์กลางหัวใจของพวกคุณเองเพราะว่าเมื่อใดที่พวกคุณนำเอาสติหรือความตระหนักรู้ของตัวเองมาจดจ่อไว้ในหัวใจของตัวเองแล้วพวกคุณก็จะสามารถอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนหัวใจของพวกคุณนั้นมันชอบที่จะไปเที่ยวเล่นอยู่ในดินแดนของอดีตและอนาคตจิตใจของพวกคุณมันชอบที่จะเล่นเกมจะเกิดอะไรขึ้นถ้า และเกมถ้าเพียงแต่ตอนนี้ฉันทำหรือไม่ทำอย่างโน้นอย่างนี้จากผู้แปลค่ะ ซึ่งเป็นการนึกเสียดายและเสียใจย้อนหลังจิตใจของพวกคุณมันเพลิดเพลินอยู่กับความกลัวและความเกลียดชัง โปรแกรมของจิตใจของพวกคุณคือผู้ที่กักขังมนุษย์แห่งดวงดาวหลากมิติแต่ละคนเอาไว้ ให้ติดอยู่แต่ในมายาการแห่งการมีข้อจำกัด นี่แหละคืองานรับใช้โลกที่สูงส่งที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดที่พวกคุณจะสามารถทำเพื่อคนอื่นๆได้ ซึ่งงานรับใช้ที่ว่านี้ก็คือการดำรงสติอยู่ในความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่ ซึ่งก็คือการดำรงอยู่ในความตระหนักรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะนั่นเอง กาลเวลามันไม่มีอยู่จริง เพราะว่ากาลเวลาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโฮโลแกรม หรือเกมสามมิตินี้เท่านั้นเอง มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของมายาการนี้เท่านั้นเอง และ กาลเวลาก็เป็นสิ่งที่ขึ้นอยู่กับจิตใจด้วย และเจ้ากาลเวลานี้นั่นแหละที่เป็นตัวการทำให้พวกคุณหลุดออกมาจากปัจจุบันขณะแหละ ด้วยการฝึกฝนอยู่ในปัจจุบันขณะก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังเดินออกมาจากมายาการของกาลเวลาแล้ว มันเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันก็ง่ายดายกว่าที่พวกคุณคิดกันเอาไว้มาก พวกคุณยังจดจำประสบการณ์ตอนที่พวกคุณรู้สึกว่ามีความสุข และประเดประดังไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจได้ไหม นั่นแหละ ตอนนั้นแหละที่พวกคุณกำลังอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นแล้วจงนำเอาจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองเข้าไปใส่ไว้ในแต่ละชั่วขณะอย่างเต็มที่ แล้วพวกคุณก็จะถูกเอิบอาบไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ ความสุขความเบิกบาน ซึ่งความรู้สึกซาบซึ้งใจความสุขความเบิกบานนี้ จะผุดลอยขึ้นมาจากหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกคุณเอง แล้วพวกนั้นมันก็จะเผยแผ่ออกมาสู่ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไป แล้วจากนั้นทุกๆกิจกรรมและทุกๆสิ่งที่พวกคุณได้เผชิญ ก็จะถูกยกระดับขึ้นไปสู่อาณาจักรแห่งแสงสว่าง และความรักต่อไป แล้วจากนั้นพวกคุณก็จะเริ่มใช้ชีวิตอยู่ในประตูมิติแห่งปัจจุบันอันมหัศจรรย์และศักดิ์สิทธิ์ในที่สุด พี่ฝนขอแสดงความคิดเห็นนะคะ ในคลิปนี้มีการเฉลยไปแล้วนะคะว่าเราจะอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือตอนที่เรามีความดีใจ มีความสุข ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ที่สุดขั้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความรู้สึกดีใจ รู้สึกความสุขให้บ่อยที่สุด ถี่ที่สุด เพราะมันคือทางของความมหัศจรรย์ ขอให้ทุกคนได้ประโยชน์สูงสุดจากการฟังนะคะ